มิติ ภูต
เรื่องเล่าของยายชวน หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ส่วนมากจะไร้คนหนุ่มสาว เพราะพวกเขาเหล่านั้นเดินทางเข้าเมืองใหญ่เพื่อแสวงหาความมั่งคั่งศิวิไล เพราะหากอยู่บ้านนอกชนบท ไม่มีทางที่จะมอบโอกาสแบบนั้นให้ได้ ที่มีเหลืออยู่ในหมู่บ้านจึงมีเพียงเด็กและคนชรา ที่นานทีปีหน ลูกหลานจะแวะมาเยี่ยมหา หรือคนแก่บางคนก็ยินดีตามลูกหลานไปอยู่ในเมือง เรียกว่าย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิดไปตั้งรกรากใหม่ เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานในตอนบั้นปลาย แต่ไม่ใช่ยายชวน หญิงชราที่มีอายุเกือบ100 ปี ที่แม้ลูกหลานจะเกลี้ยกล่อมให้ย้ายไปอยู่ในเมืองยังไง ยายชวนก็ไม่ยอมไปสักที ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของลูกหลานที่ผลัดเปลี่ยนแวะเวียนกันมาเยี่ยมหญิงชรา ทั้งที่ยายชวนบอกลูกหลานว่าไม่ต้องลำบากมาหาบ่อยๆหรอก แกอยู่ได้สบายมาก เพราะแม้อายุใกล้จะเข้าเลขหลักสามในอีกไม่กี่ปี เส้นผมบนศีรษะจะขาวโพลนและบางจนเห็นโคนผม แต่หญิงชราก็ยังดูแข็งแรง อาจเพราะยายชวนแกสุขภาพจิตดี เพราะทุกเช้ายายแกจะออกมาเดินเล่นเป็นประจำ พอตกบ่าย แกก็ย้ายตัวเองไปนั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้าน นั่งตำหมากห่อพลูและเอาเข้าปากเคี้ยวหยับหยับ ยายชวนแกชอบเคี้ยวหมากมาก เคี้ยวจนน้ำหมากเลอะปากแดงก่ำเหมือนเลือดเลอะปากดีๆนี่เอง ทำให้เด็กๆที่พากันวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นกลัวหัวหด หญิงชราเห็นอาการของเด็กๆก็ได้แต่ยิ้มชอบใจ สายตาเปล่งประกายแห่งความสุข คนแก่ไม้ใกล้ฝั่ง ชีวิตก็มีเท่านี้ นั่งมองลูกหลานเหลนวิ่งเล่นสนุกสนาน หญิงชราบ้วนน้ำหมากทิ้ง ก่อนจะกวักมือเรียกเด็กๆให้เข้ามาหา ซึ่งชาวบ้านที่ผ่านไปมาเห็นจนชินตา นาทีนี้เด็กคนไหนที่มีท่าทางกลัวยายชวน ต่างก็สลัดความกลัวทิ้ง และเดินเข้าไปหายายอย่างดีใจ จนลืมไปว่าเมื่อครู่ตัวเองมีสีหน้าหวาดกลัวยายแค่ไหน ที่เป็นแบบนั้นเพราะทุกวันช่วงบ่ายคล้อยไปจนถึงช่วงตะวันจะชิงพลบ ยายชวนแกมักจะมานั่งเล่าเรื่องต่างๆมากมายให้เด็กๆฟัง และเรื่องเล่าที่ยายชวนชอบเล่าบ่อยๆเห็นจะเป็นเรื่องจำพวกผี เรื่องหลอนๆอะไรพวกนั้น ซึ่งเด็กๆต่างก็ชอบฟังมาก วันนี้ก็ไม่ต่างไปจากทุกวันเหมือนเคย เด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ เริ่มเดินมานั่งใต้ต้นมะขามจนครบทุกคน ยายชวน จึงได้เริ่มเล่าเรื่องแรกขึ้น ยายชวนเล่าว่า สมัยก่อนหมู่บ้านเราเต็มไปด้วยต้นไม้และป่ารกสูงท่วมหัว ผู้คนส่วนมากทำไร่ทำนาและล่าสัตว์ ทำให้ต้องเดินทางเข้าป่าอยู่บ่อยครั้ง และในป่าแห่งนี้นี่เอง มีเรื่องราวความสยองขวัญให้ได้พูดถึง เมื่อนานมาแล้ว ตอนยายเป็นเด็ก เคยฟังเรื่องผีในป่าลึก ซึ่งผีตนนี้เป็นผีป่า มันเป็นผีที่ดุร้ายมาก ใครที่หลงเข้าไปในเขตของมัน น้อยคนนักที่จะได้กลับออกมาเยือนโลกภายนอกอีกครั้ง ผีป่าตนนี้มีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวดำมะเมื่อม ผมยาวรุงรัง ดวงตาสีแดงจ้า มันจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน พร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่าสะพรึง มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีหนุ่มใหญ่ใจกล้าในหมู่บ้าน มันชื่อไอ้แดง ไอ้แดงไม่เชื่อเรื่องผี มันจึงเข้าไปท้าทายผีป่า ด้วยการเดินเข้าป่าลึก ปากก็ตะโกนท้าทายสารพัดคำหยาบคาย ว่ากันว่าคนเข้าป่าอย่าปากดี แต่ไอ้แดงกลับทำยิ่งกว่า ไอ้แดงเดินทางเข้าไปในป่าลึกหลายวัน มันก็ไม่เจออะไร มันจึงยิ่งได้ใจพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างเรื่อยเปื่อย ทำในสิ่งที่เป็นข้อห้าม จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้แดงกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกดังขึ้น ไอ้แดงรีบดีดตัวลุกขึ้นมองไปรอบๆ แต่มันก็ไม่เห็นใคร สักพักเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ข้าอยู่นี่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านหลังไอ้แดง มันจึงหันไปมอง ไอ้แดงก็พบกับร่างสูงใหญ่ดำเมื่อมยืนอยู่ มันคือผีป่าที่ชาวบ้านไม่อยากพบเจอ ไอ้แดงตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก มันพยายามวิ่งหนี แต่ผีป่าก็วิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว ในที่สุด ไอ้แดงก็ถูกผีป่า จับตัวได้ เวลาผ่านไปหลายวัน ชาวบ้านที่รู้ว่าไอ้แดงไปทำอะไร จึงพากันออกตามหา แต่ก็ไร้ร่องรอย หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึกอีก นอกจากผีป่าแล้ว ยายชวนยังเล่าเรื่องผีตนอื่นๆ เพื่อให้เด็กๆได้รู้ถึงเรื่องราวความสยองขวัญที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของผู้มีวิชาอาคม เมื่อก่อน หมู่บ้านหนองปลาชุม มีหมอผีอยู่คนหนึ่ง หมอผีคนนี้มีชื่อว่าพ่อหมอคง พ่อหมอคงเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถรักษาคนป่วยและขับไล่ผีร้ายได้ แต่พ่อหมอคงมีข้อเสียอย่างหนึ่ง คือแกเป็นคนเจ้าเล่ห์และโลภมาก พ่อหมอคงมักจะเรียกเงินค่ารักษาแพงๆจากชาวบ้าน และบางครั้งก็ใช้วิชาอาคมของตนไปในทางมิชอบ เพื่อให้บรรลุแก่ประโยชน์ของตัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนในหมู่บ้าน มันชื่อไอ้เขียว อยู่ๆไอ้เขียวก็ป่วยหนัก ไอ้เขียวไปหาพ่อหมอคง หวังให้แกช่วยรักษา แต่พ่อหมอคงกลับเรียกเงินค่ารักษาแพงมาก แพงจนไอ้เขียวไม่มีเงินจะจ่าย ไอ้เขียวจึงไม่สามารถรักษาอาการป่วยของตัวเองได้ เมื่ออาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ตาย หลังจากที่ไอ้เขียวตาย พ่อหมอคงก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แกมักจะเห็นภาพไอ้เขียวมาหลอกหลอน ยืนชี้หน้าด่าอยู่ตลอดเวลา ทั้งยังขู่จะเอาชีวิตพ่อหมอคงไปอยู่ด้วย ก็อย่างว่าคนทำผิดย่อมรู้ตัวเองดี พ่อหมอคงจึงเกิดความกลัว แกรู้ว่าไอ้เขียวจะมาเอาคืน เพราะแกเป็นคนทำของใส่ไอ้เขียวเอง เรื่องถูกเปิดเผยก็ตอนที่พ่อหมอคงล้มป่วยลง และเผลอหนักก่อนตาย ชาวบ้านที่เคยศรัทธาต่างเบือนหน้าหนี เรื่องของพ่อหมอคงเป็นอุทาหรณ์สอนให้รู้ว่า การใช้วิชาอาคมไปทางที่ผิด อย่างไรเวรกรรมก็ย่อมตามทัน เรื่องนี้ทำให้เสียงเด็กๆแตกฮือฮา เพราะบางคนก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างจากพ่อแม่ ส่วนบางคนบอกว่าตัวเองจะไม่ทำสิ่งไม่ดีทำให้หญิงชราแย้มยิ้มบางๆ ยายชวนเล่าเรื่องผีให้เด็กๆฟัง จนกระทั่งฟ้าเริ่มมืด เด็กๆจึงต่างพากันแยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง พร้อมกับความรู้สึกหวาดกลัว แต่กระนั้นก็เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน พอเช้าวันต่อมา ยายชวนก็ออกมานั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเหมือนทุกๆวัน หญิงชราตาฝ้าฟาง มีเรื่องราวผีมากมายไม่จบสิ้น แกนั่งรอเด็กๆเลิกเรียนกลับมา เพื่อจะมารอฟังเรื่องเล่าของแก วันนี้ยายชวนตั้งใจจะเล่าเรื่องผีเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ หญิงชราถามเด็กๆว่า พวกเอ็งรู้ไหม ว่าต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้านของเรามีผีสิงอยู่ เมื่อก่อน มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มันใหญ่มาก จน10 คนโอบไม่รอบ ต้นตะเคียนต้นนี้เป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน พวกเขาเชื่อว่ามีผีตะเคียนสิงอยู่ ผีตะเคียนตนนี้ เดิมทีก็ไม่ดุร้ายอะไรหรอก ยายชวนเอ่ยขึ้น ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องความเป็นมาของผีต้นตะเคียน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนยายเริ่มเป็นสาว ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านคนเก่าตายไป ก็มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่มาแทนที่ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นี้แกชื่อตาสม และตาสมคนนี้นี่เองที่ทำให้ผีตะเคียนกลายเป็นผีร้าย เมื่อตาสมแกอยากได้ต้นตะเคียนใหญ่ไปสร้างบ้าน แกจึงเป่าประกาศหาคนที่ใจกล้าพอที่จะตัดต้นตะเคียน ซึ่งก็บังเอิญมีคนคนหนึ่งที่อยากลองดี ขันอาสาจะตัดต้นไม้ให้ มันชื่อไอ้ขาม ขามเป็นพวกชอบลองวิชาลองของ แน่นอนว่าหากมันตัดต้นตะเคียนสำเร็จและไม่เป็นอะไร สิ่งที่ตามมาคือชื่อเสียงทั้งเงินทองที่มากกว่าค่าจ้างที่ได้รับจากตาสม วันตัดต้นตะเคียน ขามก็ทำพิธีกรรมต่างๆด้วยท่าทีที่วางมาดเคร่งขรึม อย่างน่าเกรงขาม มีคนในหมู่บ้านมามุงดูมากมาย และขามก็ทำสำเร็จ ตาสมได้ต้นตะเคียนใหญ่ไปสร้างบ้านสมใจ ช่วงเวลานั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากตาสมสร้างบ้านเสร็จและเข้าไปอยู่ จากครอบครัวที่เคยสงบสุขกลับร้อนเป็นไฟ คนในบ้านทะเลาะกันอย่างไร้สาเหตุแทบจะทุกวัน หนักสุดเข้า ตาสมถึงขนาดลงไม้ลงมือกับเมีย ด่าทอลูกๆ ลูกของตาสมสองคนทนไม่ไหว ต่างพากันแยกย้ายไปอยู่บ้านผัวบ้านเมียของตัว ทิ้งให้พ่อแม่อยู่กันสองคน จนมีคืนหนึ่ง ก็เกิดเสียงทะเลาะกันใหญ่โต และตามมาด้วยเสียงตบตีเหมือนเช่นเคย และเพราะชินชา ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ทุกคนจึงไม่ได้ให้ความสนใจ จนตอนเช้า ลูกๆของตาสมมาหาพ่อแม่ ถึงได้รู้ว่า ตาสมกับเมีย กันตาย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเล่าว่าได้ยินเสียงคนทั้งสองมีปากเสียงกันเรื่องผู้หญิง ยายสายเห็นผัวอยู่กับผู้หญิงหลายครั้งแล้ว ยายสายจึงออกปากต่อว่าผัว แต่ตาสมก็ปฏิเสธทุกครั้งไป หนักเข้าคนทั้งคู่ก็ทะเลาะกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็เกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่เห็น ชาวบ้านที่ได้ยินต่างวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา แต่ทุกคนก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นที่ยายสมพูดถึงสักครั้ง เรื่องของตาสมกับยายสายผ่านไปยังไม่ถึงเดือนดี ไอ้ขามที่เลื่อนขั้นเป็นหมอผีขาม อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนป่วยวิกลจริต พูดจาเพ้อเจ้อไปต่างๆนานา ชาวบ้านทุกคนจึงลงความเห็นว่าเรื่องของตาสมกับยายสาย รวมถึงเรื่องไอ้ขาม เกิดจากอาถรรพ์ผีต้นตะเคียน เรื่องลือสะพัดจนลูกๆของผู้ใหญ่สม ตัดสินใจไม่เก็บบ้านไม้หลังใหญ่ที่สร้างจากต้นตะเคียนนั้นไว้ พวกเขาตกลงรื้อบ้านยกไม้บริจาคให้วัดไป ยาย สรุปแล้วมีผีตะเคียนจริงไหมจ๊ะ เด็กหญิงคนหนึ่งเอ่ยถามอย่างใคร่รู้ คนอื่นๆก็พลอยอืออไปด้วย ยายชวนไม่ตอบในทันที แต่ส่งยิ้มบางๆอ่อนโยนให้เหล่าเด็กน้อย ยายก็ไม่รู้หรอกว่าผีตะเคียนมีจริงไหม ยายไม่เคยเห็น แต่จำไว้นะเด็กๆ อะไรที่ไม่สมควรกระทำ พวกเอ็งก็อย่าได้หาทำ คิดให้ดีให้รอบคอบ จะได้ไม่เดือดร้อนภายหลัง หญิงชราเอ่ยปากบอกสอนเด็กๆ บางคนก็พยักหน้าคล้ายเข้าใจ บางคนยังติดใจเรื่องผีตะเคียนอยู่ กระนั้น ยายชวนก็หันเหความสนใจของเด็กๆ ด้วยการเล่าเรื่องต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ชอบเล่นพิเรนอย่างการล่าท้าผี มันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนี้แม้โลกจะก้าวหน้าและพัฒนาไปมาก แต่ความเจริญก็ยังคงเดินทางมาหมู่บ้านหนองปลาชุมเชื่องช้าอยู่ดี ไม่ต้องพูดถึงเมื่อหลายสิบปีก่อนเลย ผู้คนในหมู่บ้านหากอยากหาความครื้นเครง ก็ต้องรอช่วงงานบุญหรือเทศกาลสำคัญ อย่างปีใหม่หรือสงกรานต์ แต่ก็นั่นแหละมันจะมีพวกวัยรุ่นชอบเล่นแผงๆ ฆ่าเวลาชีวิตด้วยความคิดอุตริ สมัยนั้นหมู่บ้านเรามีบ้านร้างหลังหนึ่งปลูกอยู่ท้ายหมู่บ้าน มันถูกทิ้งให้ร้างเพราะเจ้าของเดินทางไปค้าถ่านกันแล้วทั้งผัวทั้งเมีย เด็กๆบางคนเกาหัวแกลกๆ พากันสงสัยแค่ไปค้าถ่านบ้านจะมีผีให้ไปล่าท้ากันทำไม แต่ก็ไม่กล้าถาม เพราะกลัวเรื่องเล่าจะขาดตอน กระนั้นยายชวนก็ยังอธิบายให้เด็กๆฟังว่า ค้าถ่านที่ว่าคือตายจากโลกใบนี้ไปแล้วนั่นเอง อุปมาว่าร่างคนตายนำไปเผาจนกลายเป็นเศษเถ้าถ่านนั่นแหละ อธิบายจบยายจึงเริ่มเล่าเรื่องต่อ ในหมู่บ้านจะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่หาดีแทบไม่เจอ วันๆทำแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง วันหนึ่งไอ้คนที่เป็นหัวโจกประจำกลุ่ม ได้นัดเพื่อนๆ 2-3 คนไปเจอกันที่หน้าบ้านร้างหลังดังกล่าว ที่สภาพบ้านในตอนกลางคืนและบรรยากาศโดยรอบมันต่างจากช่วงกลางวันมาก บ้านไม้หลังเก่า 2 ชั้นผุพัง ความเงียบทำให้ได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ต บ้านหลังนี้เคยมีเรื่องเล่าของสองสามีภรรยาที่ต่างฝ่ายต่างวางยากันมุ่งหมายเอาชีวิตของกันและกัน ส่วนสาเหตุนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอะไร เมื่อมาถึงหน้าบ้าน ชายทั้งสี่ต่างพากันขนลุกตั้งชันไปทั่วทั้งร่าง แต่กระนั้นพวกมันก็ไม่คิดจะกลับง่ายๆ คนทั้งสี่ย่างเท้าเข้าไปในบ้านร้างอย่างพร้อมเพรียง บ้านทิ้งไว้นานไร้คนดูแล เพียงมือผลักเบาๆ ประตูก็เปิดออก เมื่อเข้าไปในบ้านร้างได้ ปากก็ตะโกนท้าทายต่างๆนานา บางคนก็รื้อค้นสิ่งของที่ถูกทิ้งไว้จนกระจัดกระจาย ทว่าฉับพลัน ภายในบ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากบ้านไม้เก่าๆ กลับกลายสภาพเป็นบ้านหลังใหม่ จนวัยรุ่นทั้งสี่ทำสีหน้าเลิ่กลั่ก พลางหันมองหน้าสบตากัน นาทีนี้ไม่ต้องมีใครพูด พวกเขาก็รู้ได้ว่าตนเองโดนดีเข้าแน่ๆแล้ว วัยรุ่นทั้งสี่พยายามหาทางออกจากบ้านร้าง หายังไงก็หาไม่เจอ จึงพากันเดินวนเวียนอยู่แบบนั้น คิดว่าเจอทางออกแล้วก็ยังย้อนกลับมาอยู่ตรงกลางบ้านอยู่ดี จนเวลาผ่านไป3 วัน ถึงมีคนผ่านทางไปยังบ้านร้าง เจอคนทั้งสี่นอนอยู่หน้าบ้าน สภาพทรุดโทรมอิดโรย ร้องบอกแต่ว่ายอมแล้ว ยอมแล้ว พวกเรายอมแล้ว ซ้ำๆ พวกเอ็งเห็นไหม เด็กที่ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ก็เป็นแบบนี้ ยายชวนเอ่ยขึ้น เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเล่าผีที่เกี่ยวกับสัตว์ ครั้งนี้เด็กๆทำหน้าตาตื่นเต้น เพราะอยากรู้ว่ามันจะเป็นผีของสัตว์ประเภทไหน ยายชวนก็ได้แต่ยิ้มตามในแบบของแก ยายชวนเล่าว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านเรามีหมาตัวหนึ่ง มันเป็นหมาที่ฉลาดมาก ทุกเช้ามันจะตื่นและรีบลุกไปปลุกเจ้าของ เสร็จแล้วก็จะนั่งรอเจ้าของจัดการธุระส่วนตัว ช่วงสายๆก็จะออกไปท้องไร่ท้องนาด้วยกัน หมาตัวนี้มันชื่อว่าไอ้จุด ไอ้จุดเป็นหมาที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของมาก ทั้งยังช่วยหานกหาหนูเก่งมาก เพื่อให้เจ้าของนำมาประกอบอาหาร เรียกว่าทุกครั้งที่เจ้าของไอ้จุดไปขุดหาหนูนา มันก็จะตามไปด้วยทุกครั้ง โดยไม่ทำให้เจ้าของผิดหวัง แต่วันหนึ่งไอ้จุดก็ตาย เพราะมันถูกงูฉก วันนั้นเจ้าของไอ้จุดเตรียมจะไถนา แต่ด้วยความที่หญ้ามันรก เจ้าของไอ้จุดจึงไม่รู้ว่ามีงูเห่าอยู่ข้างหน้า แต่ไม่ทันที่งูจะฉกคน ไอ้จุดก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้ มันรีบงับงูสะบัดออกไปอย่างแรง และตามไปกัดงูตัวนั้นซ้ำ ผลของการต่อสู้กัน ไม่เพียงงูที่ตาย ไอ้จุดก็จากไปเหมือนกัน หลังจากที่ไอ้จุดตาย เจ้าของมันก็เสียใจมาก เขาคิดถึงมันทุกวัน เพราะไอ้จุดสำหรับเจ้าของไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยง แต่มันคือเพื่อนแท้ของเขา เมื่อทนความคิดถึงที่ล้นอกไม่ไหว เจ้าของไอ้จุดไปหาหมอผีให้ช่วยทำวิธีเรียกวิญญาณไอ้จุดกลับมา ตอนแรกหมอผีไม่อยากทำ หมอผีให้เหตุผลว่าอะไรที่จากไปแล้วมิอาจหวนคืน หรือแม้จะคืนกลับมาได้ มันก็จะเป็นผลเสียมากกว่าดี แต่เจ้าของไอ้จุดก็ยังดึงดัน เขาอ้อนวอนจนหมอผีใจอ่อน ยอมทำพิธีเรียกวิญญาณให้ไอ้จุดกลับมาได้สำเร็จ ไอ้จุดกลับมาได้เจ้าของดีใจมาก ภายนอกไอ้จุดเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่นิสัยกลับต่างออกไปไม่เหมือนเดิม ไอ้จุดกลายเป็นหมาที่ดุร้ายและทำร้ายคน ไล่กัดคนหรือสัตว์ที่เข้าใกล้ ซ้ำมันยังกินแต่ของสดๆ อาหารที่มันเคยชอบกินอย่างไก่ย่างมันก็ไม่เคยแตะ หนักสุด ไอ้จุดจะทำร้ายเจ้าของที่มันเคยรักมาก เจ้าของทำได้แค่กักขังมันไว้ไม่ให้ออกไปทำร้ายใคร หมาไอ้จุดดวงตาแดงก่ำ แยกเขี้ยวอยู่ตลอดเวลา จะจัดการยังไงก็จัดการไม่ตาย ทำได้เพียงมัดไอ้จุกไว้ด้วยด้ายสายสิญจน์จนมันร้องครางหยิมๆอย่างทุกข์ทรมาน เจ้าของไอ้จุกได้แต่นึกเสียใจที่เขาไปปลุกวิญญาณหมาผีขึ้นมา เมื่ออับจนหนทาง เจ้าของไม่รู้จะทำยังไง ในที่สุดเจ้าของไอ้จุดก็ไปขอความช่วยเหลือจากพระ ให้พระมาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของไอ้จุกไป หลังจากวันนั้น ไอ้จุดจากไปอย่างสงบ หมู่บ้านหนองปลาชุมไม่มีหมาผีออกมาอาละวาดอีกแล้ว เรื่องเล่าของยาย ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย ทว่าน่าเสียดาย ที่ไร้คนเล่าเรื่องหลอนๆให้เด็กๆฟังอีกแล้ว เรื่องเล่าของไอ้จุดเป็นเรื่องสุดท้ายที่ยายชวนได้เล่าให้เด็กๆฟัง พอหลังจากวันนั้น ยายชวนก็หลับไม่ตื่นอีกเลย แคร่หน้าบ้านใต้ต้นมะขามว่างเปล่า เด็กๆที่เคยฟังเรื่องเล่าของยาย ต่างพากันคิดถึงยายชวนเสมอ แม้ตอนที่พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ยังนำเรื่องเล่าที่เคยฟังจากยายชวนไปเล่าให้ลูกหลานฟัง